บอร์ดใบนี้ใส่ ดี ดี อาร์ สาม ได้สองแถว แรม นะครับ และใส่ ซี พี ยู Gen สาม ได้ครับ Intel นะ ไป ลุย ปรับเหมือนเดิม สอง เค เบื่อกับไอ้ปีศาจตัวนี้แล้วอ่ะ ทำไงกับมันดีอ่ะ แม่งไม่ตายอ่ะ มันไม่ยอมตายเลย เอามันไม่ลงจริง
Leave me out of your crappy script.
ยิงมัน เตะ ไปไหนละเอาอีกแล้ว หายไปอีกแล้ว เดี๋ยวโผล่มาตึ้มตึ้มอีกอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว เห็นไหม เนี่ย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  เหมือนมันฉลาดแบบรอบหลังอ่ะ คนวาง เอ ไอ วางโหดมากเลยอ่ะ อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห แอบแอบใกล้ๆอย่างเงี้ย มาแล้ว มันดื๋ยมาแล้ว มันดื๋ย ปัง ไม่โดนหรอก เฮ้ย โดนได้ไง อะไรกันวะเนี่ย โอ้ย ใช้บอร์ดไหนก็ไม่ชนะ กินเอ้ย กินยาก่อน <laughs> ไม่ชนะ ไม่ชนะจริงๆอ่ะ ไม่ผ่านจริงๆอ่ะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห เหยียบไข่อีก เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห เกินไปอ่ะ โคตรขี้โกงเลย ดูดิ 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 เนี่ย มันก็มาทางเดิม แล้วก็อ้าปาก ท่าเดิม จุดที่มันจะทำ อ๋อ มันก็คือจุดเดิมๆเหรอวะ เออ ไอ จุดเดิมๆเหรอ มาลงมาที่เดิม เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง จับจุดมัน ว่ามันจะทำอะไร จับจุดมัน
Son of a bitch.
เรียบร้อย อ้าปากแน่คราวนี้ เอ้า อีห่า ใครจะหนีทันวะ ขี้โกง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ขี้โกง โห แม่งโกงจัดเลย สู้ยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว มาไหน อยู่ไหนวะ เนี่ย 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 มา มาแล้วเนี่ย มา มาดื้อแล้วเนี่ย โดนแล้ว โดนแล้ว ไม่รอดแล้ว มาแล้ว ซอมบี้เรียกกูทำไม เฮ้ย มาแล้วคน เออเล่นเหรอมึง มึงต้องโดนกูเสียบ ไปดิ โกรธไปดิ อืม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 ยิงเข้าไป
Watch your language, my lord. What will others think of you?
ยิง กูก็ยิงมึงอ่ะ เห็นภาพนี้ซ้ำๆมาหลายหลายหลายฉากแล้ว เอ้ย เอาอีกแล้ว เห็นแต่ภาพเนี้ย ลากหน้ามึงอ่ะ อื้อหือ นี่ไงยิงสะกิด สะกิดต่อมโกรธ เฮ้ย วิ เฮ้ย ตาย โอ้โหฮ่า โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวทำไงดีวะเนี่ย โอ้ยเลือดแดง อย่าตาย อย่าเพิ่งตาย คลิปจะสั้นไปถ้าตายอ่ะ ต้องเหนียวก่อน สู้กับมันอีกหน่อยเว้ย กัดฟัน กัดฟันโทนใช้ปืนกลไปเลยให้หมด อยู่ไหนละ อืม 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 ยิงแม่งมั่วๆไปเลย นักกับมึงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ที่เดิมมันยิง ที่เดิม โอ้โห ที่เดิม ที่เดิม มาแล้ว มาแล้ว ที่เดิม ที่เดิม ขึ้น มันมาเราก็หนี มันมาเราก็หนี มาเราก็หนี เออ กูก็ล็อกหลบมึงไปเรื่อยอ่ะ เฮ้ย เร็ว เร็ว โอ้โห เหยียบขี้ โอ้โห ติดตัวเลย ตัวติดเลย ตัวติดกันเลย โอ้โห มาแล้ว ตายแล้ว ไม่รอดว่ะ ลาโลกแล้วเนี่ย เฮ้ย กูลงไปทำไมเนี่ย ไอ้แย่แล้ว จบ ไป ดูบอร์ดกัน ใช้งานดี อะไรวะ ไม่เข้าใจ ไม่ชนะ เออ เออ อยู่เงี้ย ไป ซี พี ยู Z จะชนะได้ไหมเนี่ย นี่ครับ ซี พี ยู ที่ใช้นะครับ และเมนบอร์ดใบนี้ H หก หนึ่ง M S สอง P งานจาก GIGABYTE ใส่แรมไปแถวละ แปด เป็น Dual Channel เป็น สิบหก กิกครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ใส่ไป สี่ ลูกครับ เห็นทั้ง สี่ ลูกเลย นี่ สวย งานดี เอา ชัตดาวน์ ดูสภาพภายนอกกันครับ ไม่ได้สวยเลิศเลอ perfect แต่ก็ถือว่ายังดูดี อ่า ประมาณนี้ใช้กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ได้ดี แต่ไม่รู้ว่าขับพลังได้สุดไหม อาจจะไม่สุด คิดว่านะ ปึ๊บ เป็น Revolution สองจุดหนึ่ง นะครับเอาไอ้เจ็ดออกก่อน เหมือนเดิม ถอด ยี่สิบสี่ พิน ปึ๊บ อ่ะ ดูขาก่อนครับ ขารับ งดงาม เรียงตัวสวย ปิด ปิดฝา นี่ฝาหลัง ตรงเนี้ยที่มีร่องรอยการใช้งานเห็นไหม มันก็ไม่ได้เยอะนะ นิดหน่อย ถือว่ายังสวยนะเนี่ย ก็คือ เอ่อ คราบ นี่มันไม่ใช่เหล็กนี่ มันอะไรวะ สแตนเลสเหรอ หรือเป็นเหล็ก หรือเหล็กวะ เนี่ย นี่อันนี้คือเหล็กปะเนี่ย ก็คือจะมีรอยดำๆหน่อยนึง แต่ไม่รู้ว่าวัสดุมันคืออะไร เสียงดี ช่องแลนดี ช่อง ยู เอส บี ดีครับ ใบนี้ เอช หก หนึ่ง เอ็ม เอส สอง พี ต่อไปเพิ่ม ซี พี ยู สี่ พิน ไม่ใช่เพิ่มดิ ต่อไฟเลี้ยง ซี พี ยู สี่ พิน อืม ใส่ SATA ได้สี่รู ใส่ SATA เอส เอส ดี ได้ เพราะผมไม่ใช้ฮาร์ดดิสก์แล้ว ผมใช้แต่ เอส เอส ดี Serial Number นี้ครับ ปึ้ง หนึ่งสองสี่ห้าเก้าศูนย์ศูนย์สองสี่ห้าสามเก้าครับ เสร็จแล้วอีกใบหนึ่ง ใช้ดี ไม่ผ่านเช่นเคย อยู่ฉากเดิม ทำภาพก่อน หนึ่ง สอง ขอบคุณมากครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ ว่าเมื่อไหร่จะเล่นชนะครับ ฉากนี้ ไม่ไหวแล้ว ยากเกิน
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ